นึกถึงข่าวสารการย้ายทีมต้องคนคอบอลเท่านั้น ชูสละครับทางการโตริโนคว้าเชซาเรคาซาเดจากเชลซี เชซาเรคาซาเดอำลาเชลซีไปซบโตริโนอย่างเป็นทางการแล้วด้วยค่าตัวราว สิบห้า ล้านยูโร เจ้าตัวประกาศลั่นขอทุ่มเทอย่างเต็มที่และพร้อมแล้วกับการกลับมาเล่นที่บ้านเกิดกระทิงหินโตริโนทีมดังจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประกาศยืนยันการคว้าตัวเชซาเรคาซาเดกองกลางดาวรุ่งชาวอิตาเลียนมาจากเชลซีอย่างเป็นทางการแล้วโดยค่าตัวของมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบสอง ปีอยู่ที่ สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนอกจากนี้เชลซียังมีเงื่อนไขสามารถรับเงินส่วนแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าตัวการย้ายทีมครั้งต่อไปของนักเตะได้ด้วยโดยคาซาเดหวนกลับมาเล่นที่บ้านเกิดเจ้าตัวอีกครั้งหลังจากเคยเล่นให้กับทีมเยาวชนของเชเซนาและอินเตอร์มิลานก่อนย้ายมาอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก ห้า ล้านยูโรแต่ลงเล่นให้กับสิงห์บลูส์ไปในทุกรายการเพียงแค่ สิบเจ็ด นัดเท่านั้นรวมทั้งโดนส่งไปเล่นให้กับเรดดิ้งและเลสเตอร์ซิตี้แบบยืมตัวด้วยแหละครับทั้งนี้คาซาเดเผยหลังจากการมาเล่นให้กับโตริโนและจะได้สวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสอง ว่าผมหวนกลับมาเล่นที่อิตาลีหลังจากได้รับประสบการณ์ที่ไม่น่าเชื่อในอังกฤษผมมีความสุขกับการตัดสินใจของตัวเองที่มาเล่นให้กับโตริโนประวัติศาสตร์ของสโมสรโครงการและความมุ่งมั่นทำให้ผมเชื่อว่านี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับผมผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้สวมเสื้อตัวนี้ลงสนามและทุ่มเททั้งหมดเพื่อแฟนบอลบทบาทใหม่เริ่มต้นและผมก็พร้อมแล้วคาซาเดกล่าวทิ้งท้ายนะครับ ชูสละครับทางการเวสต์แฮมยืมอีแวนเฟอร์กูสันหอกไบรตัน เวสต์แฮมยูไนเต็ดเสริมแผงหน้าก่อนปิดตลาดด้วยการยืมอีแวนเฟอร์กูสันดาวยิงไบรตันมาร่วมทัพจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของแกรมพอตเตอร์ประสบความสำเร็จในการยืมตัวเฟอร์กูสันศูนย์หน้าทีมชาติไอร์แลนด์มาเสริมคมโดยพ่อค้าแข้งในวัย ยี่สิบ ปีจะได้ร่วมงานกับนายเก่าอีกรอบหลังลงเล่นในฤดูกาลนี้แค่ สิบห้า นัดและเป็นตัวสำรองมากถึง สิบเอ็ด นัดเฟอร์กูสันตกลงย้ายมาลาดตะข่ายให้กับทีมขุนค้อนในยุคของแกรมพอตเตอร์ซึ่งส่งเขาประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ของไบรตันเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมรู้ดีว่าเวสต์แฮมเป็นสโมสรใหญ่มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของผมที่ได้มาเล่นที่นี่ผมรู้จักเจ้านายเป็นอย่างดีและเฝ้ารอจะได้ร่วมงานกับเขาอีกครั้งผมต้องการย้ายมาทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเพื่อสโมสรด้วยการยิงประตูเฟอร์กูสันเปิดปากกับทีวีเดอะแฮมเมอร์สนะครับโดยปัจจุบันนั้นกองหน้าของเวสต์แฮมล้มเจ็บหลายรายทั้งจารอดโบเว่นนิคลาสฟูคุกและก็มิคาอิลอันโตนิโอนะครับ ชูสละครับไก่ไฮแจ็คสเปอร์เปิดตัวดานโซ่ตัดหน้าคู่แข่งพรีเมียร์ลีกสเปอร์เปิดตัวเควินดานโซ่กองหลังออสเตรียหลังจากยืมมาจากลองส์พ่วงกับออปชั่นซื้อขาดตัดหน้าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สที่เตรียมนัดตรวจร่างกายนักเตะไปแล้วการเดินทองท็อตแนมสเปอร์ประกาศยืนยันการคว้าตัวเควินดานโซ่ประกันหลังทีมชาติออสเตรียมาจากลองส์ด้วยสัญญาแบบยืมตัวอย่างเป็นทางการแล้วเซนเตอร์แบ็กในวัย ยี่สิบหก ปีสัญญาแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้และจะได้สวมเสื้อหมายเลขสี่พร้อมกับออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ด้วยราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทก่อนหน้านี้ดานโซ่เกือบได้ย้ายไปเล่นให้กับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สในรูปแบบของการยืมตัวหลังเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายกับหมาป่าแล้วก่อนที่สเปอร์จะปฏิบัติการปาดหน้ามาร่วมทีมได้สำเร็จสำหรับดานโซ่เริ่มต้นค้าแข่งกับเอาส์บวกในลีกประเทศเยอรมันและเคยมาเล่นให้กับเซาแธมป์ตันแบบยืมตัวก่อนย้ายมาอยู่กับลองส์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมทั้งติดทีมชาติออสเตรียไปแล้ว ยี่สิบสี่ นัด ชูสละครับทางการแมนยูคว้าหลังดาวรุ่งอาร์เซนอล แมนยูเปิดตัวเจ้าหนูไอเดนเฮเว่นประกันหลังอนาคตไกลที่ปฏิเสธการต่อสัญญากับอาร์เซนอลเซ็นสัญญากับผียาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า และจะได้สวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบหก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันคว้าตัวไอเดนเฮเว่นกองหลังดาวรุ่งชาวอังกฤษมาจากอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการแล้วหลังเจ้าตัวปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับไอ้ปืนใหญ่เจ้าหนูเฮเว่นในวัย สิบแปด ปีเผยหลังจากจรดปากกาสัญญากับแมนยูถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า และจะได้สวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบหก ว่าผมภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยทำให้ฝันของผมเป็นจริงมันมีอะไรมากมายที่ผมต้องการประสบความสำเร็จผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อพัฒนาต่อไปและกลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้กองหลังชาวอังกฤษกล่าวนะครับโดยเฮเว่นได้รับการยกย่องว่าเป็นอนาคตของวงการลูกหนังเมืองผู้ดีหลังสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแบ็กซ้ายและก็มิดฟิลด์ตัวกลางรวมถึงติดทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและ สิบเก้า ปีแล้วด้วยจนหลายทีมดังในยุโรปทั้งแมนยู บาร์เซโลนาและไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตให้ความสนใจดึงตัวไปร่วมทัพ ชูสละครับทางการแมนยูคว้าแพทริกดอกูร่วมทัพ สวมเสื้อทางการแล้วแมนยูเปิดตัวแพทริกดอกูเป็นสมาชิกใหม่ในโรงละครของความฝันเรียบร้อยหลังดึงมาจากเลเช่ด้วยค่าตัวรวมโบนัส สามสิบห้า ล้านยูโรเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพั นสามสิบ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชุดแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ประกาศยืนยันคว้าตัวแพทริกดอกูแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กมาจากเลเช่สโมสรในศึกเกาโชเซลาเตลี่อย่างเป็นทางการแล้วดอกูในวัย ยี่สิบ ปีสัญญากับแมนยูเป็นเวลา ห้า ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ พร้อมกับออปชั่นต่อเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปี ส่วนค่าตัวการย้ายทีมอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีกจำนวน ห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทขณะที่ค่าเหนื่อยไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่สื่ออังกฤษรายงานว่าใน สี่ ปีแรกจะได้ สามหมื่น ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งจุดสองหก ล้านบาทต่อสัปดาห์ก่อนที่ปีสุดท้ายจะเพิ่มเป็น ห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทต่อสัปดาห์ทั้งนี้ดอกูเผยหลังจากเปิดตัวกับปีศาจแดงว่าผมภูมิใจมากที่สามารถเรียกตัวเองว่าเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วนี่เป็นวันที่พิเศษมากสำหรับครอบครัวของผมผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ร่วมงานกับรูเบนอะโมริมวิสัยทัศน์ของเขาสำหรับทีมนี้และอนาคตของสโมสรนั้นน่าตื่นเต้นมากมีแผนที่ชัดเจนสำหรับการพัฒนาของผมผมรู้สึกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเติมเต็มศักยภาพของผมและทำให้ความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ของผมบรรลุผลได้สำเร็จดอกูกล่าวนะครับทางนี้ดอกูย้ายจากนอตเจรันมาอยู่กับทีมเยาวชนของเลเช่เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปีต่อมาและลงเล่นในเซเรียอาอิตาลีไป ห้าสิบสาม นัดทำไป ห้า ประตูรวมทั้งติดทีมชาติเดนมาร์กไปแล้ว สี่ เกมและทำไป หนึ่ง ประตูด้วยแหละครับ ฉูสละครับทางการแอสตันวิลล่ายืมมาโกอาเซนซิโอจากเปแอสเช มาโกอาเซนซิโอตัวรุกเลือดกระทิงดุเปิดตัวกับแอสตันวิลล่าเรียบร้อยหลังย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยสัญญาแบบยืมตัวสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าทีมฟอร์มแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศสัญญายืมตัวมาโกอาเซนซิโอปีกชาวสเปนิชของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการแล้วโดยเดี๋ยวนี้สิงห์ผงาดไม่มีออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใดซึ่งนั่นหมายความว่าอดีตสตาร์ของเรอัลมาดริดในวัย ยี่สิบเก้า ปีนั้นที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้ว สาม สมัยจะต้องเก็บข้าวของย้ายกลับสู่ถิ่นปาร์คเดอะแพลงส์ตามเดิมในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า สำหรับฤดูกาลปัจจุบันอาเซนซิโอซึ่งเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกและก็กองกลางตัวรุกลงเล่นให้กับเปแอสเชรวมทุกรายการ สิบหก นัดพร้อมกับทำไป สอง ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์โดยเจ้าตัวถือเป็นแข้งใหม่รายที่ สี่ ของวิลล่าในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ต่อจากดอนเยลมาเล่นจากบรูเซียดอร์ทมุนด์อันเดรียสกาเซียจากเลบันเต้และมาคัสแรดฟอร์ดที่ยืมมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชูสละครับทางการเริ่มต้นชีวิตใหม่วิลล่าคว้าแรชฟอร์ดร่วมทัพเรียบร้อย แอสตันวิลล่าจัดการยืมตัวมาคัสแรชฟอร์ดมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์แถมสิงห์ผงาดยินดีแบกรับค่าเหนื่อยจำนวน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจัดการคว้าตัวมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าความเร็วสูงจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยโดยเป็นการยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้พร้อมกับถือออปชั่นซื้อขาดถาวรสตาร์ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกลายเป็นส่วนเกินของผีแดงในยุคของกุนซือรูเบนอะโมริมโดยนักเตะโดนตัดชื่อออกจากทีมตั้งแต่เกมที่ต้นสังกัดเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อหนึ่งและหลังจากนั้นแรชชี่ก็ไม่ได้ลงสนามในนามนักเตะแมนยูอีกเลยสำหรับตอนนี้แรชฟอร์ดได้ออกมาหาความท้าทายใหม่หลังจากที่เคยลั่นวาจาเอาไว้ด้วยการย้ายมาค้าแข่งกับวิลล่าโดยงานนี้แหล่งข่าวจากฝั่งแมนยูระบุว่าสิงห์ผงาดพร้อมแบกรับค่าเหนื่อยจำนวน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหน้าที่ของต้นสังกัดแม่และหลังจากสวมยูนิฟอร์มของวิลล่าเสร็จสรรพกองหน้าอังกฤษได้โพสต์ลง ไอ จี ทันทีผมอยากขอบคุณแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและวิลล่าที่ทำให้สัญญายืมตัวหนนี้เกิดขึ้นผมโชคดีที่มีหลายสโมสรทาบทามผมมาแต่แอสตันวิลล่าเป็นการตัดสินใจที่ง่ายผมชื่นชมแนวทางการเล่นของแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้และความทะเยอทะยานของผู้จัดการทีมผมอยากเล่นฟุตบอลและผมตื่นเต้นที่จะได้เริ่มต้นผมขออวยพรให้ทุกคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชคดีสำหรับช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้มาคัส แรชฟอร์ดโพสต์ ไอ จี นะครับ ชูสละครับทางการกาลาตาสรายยืมอัลบาโรโมราตาจากเอซีมิลาน อัลบาโรโมราตากองหน้าทีมชาติสเปนย้ายออกจากเอซีมิลานมาร่วมทีมกาลาตาสรายภายใต้สัญญายืมตัวหนึ่งปีเป็นที่เรียบร้อยโมราตาดาวยิงในวัย สามสิบสอง ปีที่เพิ่งย้ายขาดจากแอตเลติโกมาดริดทีมดังในประเทศบ้านเกิดมาค้าแข้งในเซเรียอาอิตาลีได้เพียงแค่ หก เดือนเท่านั้นแต่ล่าสุดเจ้าตัวผละไปร่วมทีมดังจากลีกเติร์กในรูปแบบของสัญญายืมตัวเป็นเวลาหนึ่งปีรายงานข่าวแจ้งว่ากาลาตาสรายตกลงจ่ายค่ายืมตัวโมราต้าให้กับปีศาจแดงดำจำนวน ห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทและลงน้ำหมึกกับสตาร์คนใหม่ไปจนถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก โดยมีค่าฉีกสัญญาซื้อขาดพ่วงเข้าไปด้วยทั้งนี้เมื่อวันก่อนโมราต้าเพิ่งประกาศกลับมาร่วมชีวิตกับอลิสซึ่งมีทายาทร่วมกับเขาสี่คนหลังจากทั้งสองแยกทางกันนานถึงห้าเดือนกระทั่งล่าสุดภรรยาของเขาเดินทางไปร่วมพิธีเปิดตัวหัวหอกชาวสเปนิชที่ประเทศตุรกีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel คนคอบอลเช่นเดิม